สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกสาวคนใหม่มาปั้นกับพี่หมอ
น้องแนนเหรอ
<laughs> มีแต่คนทักว่าอะไร
เหมือนพี่แนน
รู้เรื่อง ใครคิดว่าหน้าน้องเปเปอร์เหมือนน้องแนนบ้าง กดไลค์มาหน่อย
บอกทั้งโลกแล้วตอนนี้
<laughs> คือหนูว่าอยากให้คางน้องมัน forward มาข้างหน้านิดนึง แต่ความหน้านางจิ้มลิ้มไม่ได้แบบว่าแกว่งมากอะไม่ไม่ต้องยาวมากพี่หมอ
อ๋อใช่ใช่ ใช่เติมนิดหน่อยเนาะว่าเรา
หนึ่งครึ่งไหมพี่หมอ เพราะว่าคางหนูดูสั้นเพราะตรงเนี้ยมันบางออกอืม
นิดหน่อย อืมตบตรงนี้เพิ่มนิดนึงก็จะน่าสวยมาก
อืม
เนาะไปงั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะ
ได้
เนี่ยพี่หมอคะหนูไม่เคยฉีดแบบคางเลยตรงนี้มันจะเจ็บ
เออ ก็
ที่อย่างอื่นไม่เห็นกลัวเลยเปเปอร์
ค่ะแล้วก็ห่วงไว้แต่จริงๆก็คือสู้
เออ
ตึงๆเนาะไม่เจ็บอย่างนี้ถ้าใครเคยฉีดจะรู้สึกแค่ตึง
แล้วถามเผื่อนิดนึงค่ะ คืออย่างเดี๋ยวน้องจะมีถ่ายโปสเตอร์หนังวันที่ห้าอย่างเงี้ยค่ะจะสามารถถ่ายได้เลยไหมคะ
ๆอ๋อ ถ่ายได้เลย
จริงๆคืนนี้ก็ถ่ายได้เลย
ใช่ทำเสร็จก็เดินไปถ่ายได้เลย
จริงๆออกไปก็ขายได้เลยพร้อมแล้ว
งั้นเราลุยได้เลยใช่ไหมคะ
ไป
โอเค
เนาะได้
ลุยค่ะ
พี่หมองั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลย
ใช้เวลาเหมือนฉีดโบท็อกเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือเร็วมากประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีก็เสร็จนะคะ นี่คือเข็มแรกเข้าไปแล้วนะคะ
รั ว
แต่พอไหม
ไม่พอ
กระเทยมันทำไม
ต้องเติมอีก
ยั่ว เสร็จแล้ว
เนาะ
อ่ะ อยากเห็นหน้าตัวเองยัง
อยาก
หนึ่งสองโบ๊ะ
เลิศมาก
มีคางเลย
ใช่น้ำงอมาแล้วนะ
<laughs> เอางี้พี่ถามก่อนระยะเวลาในการฉีดไม่ถึงสามนาที เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ขอเฟิร์มความจริง รู้สึกไงมั่ง
confirm ไม่เจ็บเลยชิลมาก
หลังฉีดรู้สึกไงบ้างเวลายิ้มเวลาอะไร
ตอนนี้รู้สึกตึงๆ
ตึงๆเฉยๆ
อืม
ใช่เพราะมันมีอะไรขึ้นมาเนาะแล้วก็แบบตึงๆหน่อย
นะฮะ
อะเราชอบไหมค
เออ
ชอบค่ะชอบมากคือแบบ
ะ
หวาน
มันแค่แบบขึ้นมานิดเดียวไม่ได้แบบเยอะเกินอะไรเงี้ยก็คือเวลาทำอะค่ะไม่ต้องแบบทำเยอะแค่แบบพอดีจริงๆรู้สึกตึง
แต่วันนี้น่ารักมาก
ใช่ดูดูแบลขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู แบลมาก เราพาไปดู before after ชัดๆค่ะ